สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม Listen to Education New วันนี้นะครับก็จะไป ดูเอกสาร มัดรวมข้อมูลสำคัญ ว.พี เอ นะครับที่ทาง Starfish นะครับได้จัดทำขึ้นเป็นการ สรุปข้อมูลที่ทางกคศนะครับได้ออกมา เสริมสร้างความเข้าใจในวันที่ห้านะครับวันอาทิตย์ที่ห้า สองห้าหกสี่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการเลื่อนเงินเดือน ระบบการประเมินขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ การส่งไฟล์นะครับประโยชน์เงื่อนไข ลดระยะเวลาแล้วก็ข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ เราไปดูแรกนะครับก็คือระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งและวิทยาฐานะนะครับการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับครูสนผู้บริหารสถานศึกษานะครับยื่นคำขอผ่านระบบ ดี พี เอ ยื่นคำขอผ่านระบบ ดี พี เอ ผู้บริหารสถานศึกษายื่นคำขอที่หน่วยงานส่วนราชการต้นสังกัดนะครับ ก็มาดูว่าระดับปฏิบัติการที่คาดหวังตามตำแหน่งวิทยาฐานะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ตำแหน่งที่ไม่มีวิทยาฐานะนะครับ ก็จะเป็นปรับประยุกต์นะครับตำแหน่งชำนาญการ จะเลื่อนไปเป็นชำนาญการพิเศษเนี่ยต้องเป็นแก้ไข ระดับชำนาญการเนี่ย ชำนาญการพิเศษเนี่ยก็จะเป็นริเริ่มพัฒนา แล้วก็ระดับเชี่ยวชาญก็จะเป็น คิดค้นและปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตำแหน่งเชี่ยวชาญพิเศษก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้เขาก็จะบอกว่าประเมินด้านที่สองนะครับช อะไรนะ ชนนะครับกับชนพเนี่ยประเมินด้านที่สองนะครับแต่ว่า ตำแหน่งของไม่มีวิทยาฐานะเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีการประเมินอะไรนะครับในด้านไหน แล้วก็ ตำแหน่งชชกับชชพเนี่ยก็จะเป็นประเมินด้านที่สามนะครับ ระบบการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ แล้วก็ข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ ก็ตัว พี เอ นี่เริ่มจากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ จัดทำ ว พี เอ เสนอต่อผู้บังคับบัญชาทุกปีงบประมาณนะครับ จัดทำ ว พี เอ เสนอต่อผู้บังคับบัญชาทุกปีงบประมาณ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมิน สาม คนครับในทุกปีงบประมาณนะครับ จะแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมิน สาม คน เพื่อประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ นะครับ ก็จะต้องผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็ได้คะแนนคณะกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เป็นคุณสมบัติขอมีขอเลื่อนตาม มห้าสี่ นะครับ ใช้เป็นผลการประเมินคงวิทยานะ มห้าห้า แล้วก็ใช้เป็นองค์ประกอบพิจารณาในการเลื่อนเงินเดือนด้วยนะครับ มาตรฐานมาตรา ห้าห้า ประเมินการดำรงตำแหน่ง ดำรงตำแหน่ง สี่ ปี ประเมิน สาม ครั้งนะครับ มห้าห้า บอกว่า ดำรงตำแหน่ง สี่ ปี ประเมิน สาม ครั้ง ก็คือ อันนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ประเมินปีแรกเนาะ สมมติปี หกสอง แล้วกันนะครับ ปี หกสอง ประเมิน อ่า แล้วก็ปี อ่า ปี หกสี่ เนาะ ปี หกสี่ ปี หกสี่ ประกาศใช่ไหมครับ ตัวอยู่ตรงนี้มาประเมินปี หกห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ปี หกหก ประเมินปีที่สองนะครับ สอนไป แล้วก็ปี หกเจ็ด ประเมินปีที่สาม นะครับ แล้วก็ปีที่สี่เนี่ยเป็นมห้าสี่ นะครับ ประเมินเพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ นะครับ นี่เขาบอกว่าใช้เป็นผลประเมินคงวิทยาฐานะนะครับเนี่ย แล้วก็การประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะครู นะครับ มาตรา ห้าห้า ประเมินดำรงตำแหน่ง แล้วก็มาตรา ห้าสี่ ประเมินเพื่อขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ คุณสมบัติของผู้ขอรับการประเมินก็คือมีระยะเวลาดำรงตำแหน่งตามมาตรฐานที่กำหนด ผ่านเกณฑ์การประเมิน พี เอ ย้อนหลังแต่ละรอบที่เขาบอกว่า เจ็ดสิบ เมื่อกี้ มีวินัยคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ แล้วก็ พี เอ ก็จะมีส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติงานตามตำแหน่ง แล้วก็มีภาระงานตามที่กคศกำหนด ผลการปฏิบัติงานก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในส่วนที่สองก็จะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายนี้เป็นประเด็นในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายต้องไม่ต่ำกว่าระดับที่ ดำรงตำแหน่งอยู่ การประเมินนะครับชชกับชชพเนี่ย แล้วก็ ชำนาญการชำนาญการพิเศษเนี่ย ก็จะมีกราฟออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือ ชำนาญการกับชำนาญการพิเศษด้านหนึ่งด้านสอง แต่เป็นชชพ เชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยก็จะมีด้านที่สามเข้ามาด้วย นี่คือความแตกต่างนะครับ ตัวชี้วัด การประเมินเพื่อให้มีเลื่อนวิทยาฐานะครู ในด้านที่หนึ่ง การจัดการอันนี้ก็ก็เหมือนกับเมื่อกี้แหละครับ แต่ว่าทำรายละเอียดเข้าไปเพิ่ม นะครับ เหมือนกับ ตัวนี้ แต่ว่าทำรายละเอียดเข้าไปเพิ่มที่บอกว่าเหมือนกันคือยังไง นี่ครับชำนาญการเอ่อเชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษจะมาแตะด้านที่สาม แต่ว่าชำนาญการกับชำนาญการพิเศษจะแตะแค่ด้านที่หนึ่งด้านที่สอง ด้านที่หนึ่งนะครับ การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ก็จะต้องเข้าใจสิ่งที่ เรียนนะครับ แล้วก็เข้าใจบทเรียน สอง สี่ หก แปด ตัวนั่นเองนะครับ ด้านที่หนึ่ง แล้วก็เชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์เดิม กับการเรียนรู้ใหม่ ได้สร้างความรู้เอง สร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ ได้รับการกระตุ้นและเกิดการจูงใจในการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ ได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม มีการเรียนรู้แบบนำตนเองนะครับ แล้วก็ด้านที่สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ก็จะเป็นผลงานการปฏิบัติ แล้วก็ผลงานหรือว่าผลการปฏิบัตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ของครู แล้วก็สะท้อนตามวัยนะครับ แล้วก็ลักษณะของผู้เรียน คำว่าสะท้อนตามวัยและลักษณะของผู้เรียนก็คือการพัฒนาทักษะพื้นฐาน ความสามารถในการเรียนรู้ แล้วก็การบูรณาการทักษะในการทำงาน ด้านที่สามนะครับ เชี่ยวชาญ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เชี่ยวชาญพิเศษใช้ทั้งสองอย่างสรุปแล้วโอ้โหสรุปได้ชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วก็ อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ เชี่ยวชาญเนาะก็จะใช้ผล การวิจัยการจัดการเรียนรู้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ก็ได้ แต่เชี่ยวชาญพิเศษต้องใช้ทั้งสองอย่าง การใช้ไฟล์ดิจิทัลประกอบการประเมินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กรอบตัวนี้ชชกับชชพเนี่ยจะไปแตะด้านที่สาม ด้านที่หนึ่งก็เป็นการจัดการเรียนรู้นะครับ และการจัดการชั้นเรียน อันนี้นี่คือภาพเลยที่ที่แสดงเห็นว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละปีนะครับ หนึ่ง เราต้องทำแผนการจัดการเรียนรู้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ สอง เราต้องมีบันทึกการสอน นะครับ เราต้องมีบันทึกการสอน ระหว่างการสอนจริง ไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องใช้เทคนิคใดๆทั้งนั้น แล้วก็สาม เราต้องมี วิดีโอนะครับ ที่แสดงเห็นถึงสภาพปัญหา ที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ บันทึกภาพการบรรยายข้อมูลสะท้อนถึงปัญหา ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ไม่เกิน สิบ นาที อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า ไม่มีการตัดต่อหรืออะไรนะครับ ไม่มีการตัดต่อ แต่ก็ไม่ไม่ต้องทำแบบตัดต่อเวอร์อะไรเยอะแยะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ตามที่ได้ฟังมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช้โปรแกรม PowerPoint ในการเข้ามามีส่วน ในการนำเสนอเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านที่สองเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยจะเป็นไฟล์ดิจิทัลนะครับ เป็นผล งานการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ ของผู้เรียน ผลงานการปฏิบัติผลงานของผู้เรียนนะครับ ของผู้เรียน เช่นใบงานอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า สิ่งที่มันเกิดจากผู้เรียนนะครับ ส่งมา เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ตามตามแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ผลงานทางวิชาการนะครับ ก็จะเป็นเชี่ยวชาญนะครับ เป็นผลงานวิจัย หรือนวัตกรรมนะครับ เชี่ยวชาญพิเศษก็จะเป็น ผลงานวิจัยและนวัตกรรม สรุปคุณสมบัติของผู้รับการประเมินตำแหน่งครูผู้บริหารสถานศึกษาสถานนิเทศนะครับ คุณสมบัติตามเกณฑ์นับถึงวันที่ยื่น ระยะเวลาดำรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็วิทยาฐานะ กรณีปกติไม่น้อยกว่า สี่ ปี สาม จังหวัด จังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ห่างไกล เฉพาะชำนาญการแล้วก็ชำนาญการพิเศษก็จะเป็นไม่น้อยกว่า สอง ปีติดต่อกันนะครับ แล้วก็ กรณีลดวสี่จากกรณีพิเศษ นะครับ ก็จะเป็น สาม ปีติดต่อกัน การพัฒนางานตามข้อตกลงนะครับ ในตำแหน่งวิทยาฐานะที่ดำรงตำแหน่ง อยู่นะครับ ผ่านเกณฑ์และมีภาระงานตามที่กคศกำหนด ก็ย้อนหลัง สาม รอบการประเมินนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง รอบการประเมิน ย้อนหลัง สอง รอบการประเมินนะครับ อันนี้จะเป็นข้างบนจะเป็นกรณีปกติเนาะ แล้วก็กรณีพิเศษกรณีลดเวลานะครับ แล้วก็มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในช่วงระยะเวลา ย้อนหลังนะครับ ก็จะเป็น สี่ ปี สอง ปี สาม ปี แล้วก็การดำเนินการในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านนะครับตำแหน่งครู เป็นครูผู้ช่วยปี หกสิบ ใช่ไหมครับเป็นครูผู้ช่วยปี หกสิบ ดำรงตำแหน่งครู ดำรงตำแหน่งครูตั้งแต่ ห้า กค หรือน่าจะหรือเนาะ บวกดำรงตำแหน่งครูก่อน ห้า กค หกสิบ อันนี้คุณสมบัติครบตามวสิบเจ็ดภายใน สามสิบ กันยาหกห้า อ่าขอมีขอเลื่อนตามวสิบเจ็ดได้ แล้วก็ นับจากวันที่มีคุณสมบัติครบไม่เกิน สามสิบ กยหกห้า ยกเว้นผู้ที่ ใช้วสิบเจ็ดตาม ในในในช่วงของวยี่สิบเอ็ดไปแล้ว บรรจุแต่งตั้งเป็นครูก่อน หนึ่ง ตคหกสี่อ่า ก็คือคุณสมบัติครบภายในวันที่ สามสิบ กยหกห้า ครบภายในวันที่ก็คือก่อน สามสิบ กยหกห้า ก็จะเป็นอย่างเราใช่ไหมหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อ่าอันนี้ก็จะเป็นขอมีขอเลื่อนเป็นวยี่สิบเอ็ด วยี่สิบเอ็ดมันต้องสามมันต้องสี่ปีเนาะหกสองก็เป็นหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก ภายในสามสิบ หกห้าเนาะแล้วก็วสิบกรณีนำผล งานหลักเกณฑ์เดิม มายื่นคำขอตามหลักเกณฑ์ใหม่ อ่าเมื่อกี้จะเป็นวสิบเจ็ดกับวยี่สิบเอ็ดเนาะถ้าจะ คุณสมบัติครบ อ่าในช่วงสามสิบกยหกห้าเนี่ยก็ขอได้ แล้วก็กรณีนำผลงานตามหลักเกณฑ์เดิมไม่ว่าจะเป็นวสิบเจ็ดหรือวยี่สิบเอ็ดมายื่นขอตามหลักเกณฑ์ใหม่ ก็คือครูที่มีคุณสมบัติตามวยี่สิบเอ็ดเอ่อวเก้านะครับ พี เอ แล้วก็ประสงค์ยื่น พี เอ ให้ดำเนินการดังนี้ ต้องดูว่า หนึ่ง ระยะเวลาดำรงตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่า ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ไม่ครบอะไรมันเขียนว่าไม่ครบเนาะแล้วก็วินัยคุณธรรมถูก ก็ก็สามารถยื่นอันนี้ได้มั้งน่าจะนะครับ เขาขีดมาไม่ครบ ยื่นคำขอปีงบประมาณอ่ะ อ่า ปีงบประมาณตั้งแต่หนึ่ง ตุลาหกห้านะครับหนึ่งตุลาหกห้าจะยื่นตอนหนึ่งตุลา หกห้า ถึง สามสิบ กยหกหก อันเนี้ยของเราเพราะว่า เราบรรจุปี หกสอง ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น หกสาม หกสี่ หกห้า จะครบ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปยื่น ในวันที่ก่อน สามสิบ กยหกหก เราจะยื่นบยี่สิบเอ็ด ก็ต้องมี ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามวยี่สิบเอ็ด นะครับ สามด้าน สิบสาม ตัวชี้วัดเนี่ย สอง ปี นะครับ ถ้าไปยื่นปี หกเจ็ด ก็เป็น หนึ่ง ปี เนาะ แล้วก็ ว พี เอ เนี่ยจะเป็น สอง ปีการศึกษานะครับ ว พี เอ อันนี้นี่นี่นี่ สำหรับปี หกเจ็ด เนาะ แล้วปี หกหก ก็เป็นรอบแรกนะครับ รอบ หนึ่ง ตุลาเนี่ย รอบ หนึ่ง ตุลาปี หกสี่ มาถึง สามสิบ กยหกห้า นะครับ พอ สามสิบ กยหกห้า ปุ๊บ จะต่อด้วย หนึ่ง ถึงอันนี้ ซึ่ง ไอ้ช่วงเนี้ย ไม่ต้องเอามาใส่ ว พี เอ แต่จะไปใช้อีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อ่า อันนี้สามรอบอยู่แล้ว ก็คืออันนี้ต่อจากอันนี้ใช่ไหมครับ หนึ่ง ต่อคหกหก ก็จะต่อจากเดือน เอ่อ สามสิบ กยหกหก ไปถึง หกเจ็ด นะครับ แล้วนี้ก็จะต่อไป ก็คือ หนึ่ง ต่อค หกเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ใครยื่นช่วงเวลานั้นนะครับ ระยะเวลาใครครบกำหนดตามนั้นก็จะยื่น ว พี เอ สามรอบนั่นเองนะ คณะกรรมการ พี เอ เป็นผู้ประเมิน ตามหลักเกณฑ์เดิมนะครับ คณะกรรมการ พี เอ นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นประเมิน ว ยี่สิบเอ็ด หรือ ว สิบเจ็ด สำหรับผลงานที่เกิดจากการประเมิน ว ยี่สิบเอ็ด ให้รายงานผลที่ผ่านเกณฑ์โดยไม่มีการประเมินใหม่ นะครับ ต้องไม่มีการประเมินใหม่นะครับ เป็นการประเมินตามหลักเกณฑ์เดิม เนาะ การลดระยะเวลาตามเงื่อนไข คุณสมบัติเฉพาะของผู้ขอมีขอเลื่อนใหม่ การลดระยะเวลาตามเงื่อนไข คุณสมบัติเฉพาะขอมีขอเลื่อนใหม่ เขาบอกอ่าคุณสมบัติเฉพาะ ของผู้ขอมีขอเลื่อน ว พี เอ นั่นเอง คุณจะไปประเมิน ว ยี่สิบเอ็ด แล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ เออ นั่นแหละเนาะประมาณ อ่า มีถ้าจะไปประเมินวยี่สิบเอ็ด ใช้ ซี อี เอฟ อาร์ ได้ไหมเพื่อลด จากสี่ให้เหลือสามก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มีความสามารถทางภาษานะครับ ก็มีผลสอบผ่านไม่เกินสองปี เป็นครู อันนี้ครูเนาะสูงกว่าระดับ B นะครับ บี หนึ่ง อ่า สาระต่างประเทศครูภาษาอังกฤษก็ บี สอง นะครับ แล้วก็ผู้บริหารสารสารสารนิเทศ บี หนึ่ง ปฏิบัติงานในสถานศึกษาอยู่ในพื้นที่พิเศษไม่น้อยกว่า สาม ปี เช่น เกาะภูเขาสูงอะไรวะเนี่ยนะครับ ได้หมดเลยครูและผู้บริหารสถานศึกษาสารนิเทศก็กากบาทไป พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีวุฒิสูงสุด แล้วการขอไม่ซ้ำอีก ป.โท ป.เอก อะไรพวกนี้ แล้วก็ผ่านสมรรถนะตามกรอบ คุณวุฒิวิชาชีพชั้นแปด อันนี้จะลดระยะเวลาได้ครั้งเดียวนะครับ คุณสมบัติ ข้อ หนึ่งถึงสี่ มีผลการดำเนินงานแบบ ดีเด่น ใช้หนึ่ง ซี ดี เอฟ อาร์ ก็ต้องมีคุณสมบัติใน การปฏิบัติงานระดับดีเด่น สี่รอบ ล่าสุดติดต่อกัน ก่อนยื่น ขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะด้วยนะจ๊ะ โอ้ แล้วก็ประโยชน์ของระบบการประเมินวิทยาฐานะใหม่ นะครับ ก็คือผู้บริหารสถานศึกษาสารนิเทศผู้บริหารการศึกษา ได้พัฒนาเรียนให้มีศักยภาพสูงขึ้น ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเป็นรูปธรรม นะครับ คุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน คุณภาพการศึกษา แล้วก็ ใช้ อ๋อ คุณการประเมินผลการปฏิบัติงานระดับดีเด่น โอเค ใช้ระบบเทคโนโลยี แล้วใช้เอกสารนะครับ ประหยัด มีความโปร่งใส มีผล มีประสิทธิภาพและสอดคล้อง อันนี้เป็น เป็นประโยชน์นะครับ ระดับคุณภาพครูผู้เรียนคุณภาพการศึกษา บูรณาการนะครับ ในส่วนตัวชี้วัดเข้าถึงสภาพเนาะ ประมาณนี้นะครับ เอกสารทั้งหมด โอ้โห ชัดเจนมากเลยนะครับ ขอบคุณทาง STARFISH LABZ มาณที่นี้นะครับ ก็ที่บันทึกเนี่ยเพื่อเอาไว้เป็นการทบทวนทำความเข้าใจของตนเองนะครับ แล้วก็เพื่อ สิ่งที่ได้บันทึกไปเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยขอ ขอบพระคุณนะครับที่ดูมาณถึงมาถึงเวลานี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางของ YouTube Facebook นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ